บัดนี้วันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางสาว Natthaphat Srisi167 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมริตนะตัง รัตนตัตยวหัง สัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเต เอกังวินาตถิตะ เรสมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนะ จะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยัง อติทุตถะสัทถังวินยูหิปันทิตาชะเนหิวินช ชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กะทัจจุปะลัพพนียัง เกสัญจิสุทธุวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตตัมปิ สมุปัสสตัง มนัสสิสุทธปาสะ ปะสาทขานัง ปุญญธิกะ กานมะสมุตตมะ ปุณณมภูมัง ทุกขาปมุจนะมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสสยัตถัง สัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคัมมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคะตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริจาริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะสุกัตเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจัสสะทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตราภิสัมมโยนิยโตสุโพชฌังตัสโสปะนิสยะจะยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโต สุปสาทการโร บทที่แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถ สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตัง วิเนยยังพุทธังวรันตังศิรสานะมามิ โลกัสสะนากัจจะ วินายกัจจะ ตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสตุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมะระธัมมะทารัสสะ ถารีสาตาวโห สันติกโรสุตินโน ธัมมังวรันตังศิรสานะมามิ โมหะปทาลัง อุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโยนุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมัง วิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานะมามิ พุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตะ มะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิสุวิสุทธะสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา